หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เสียงแย่มากเลย ขำอะไรวะเนี่ย
หนึ่ง สอง ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายคืออะไรวะ โอ้ยไม่ได้ มือประสานเข่าและโน้มตัว อืม